เท่าไหร่ก็55 80แต่ก็
ชะเลดาเบิกฟ้า
ขอบคุณเจต้อยนะครับขอบคุณเจต้องสุขนะครับที่ร่วม สนับสนุนงานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้องชาวบ้านคำสุขปีนี้นะครับ ตั้งตระหง่านน้ำตานี่คือชะนิดาเบิกฟ้า
แอดเทวดา
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำไมเราได้หลายๆ ลงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดี 3 2 1ไป
ไปลูกไปเงินแต่แขกมาแจกชาวบ้าน ไปได้ครับ
องศาบองามนะครับ ออกตัวลมเด้อเป่าเอ้ย
เบียด เบียดแล้ว เบียดลูกเบียด
องศาบองามครับ
เอาข้อเบียดแล้ว ไฟไปไกลครับองศาบ่ค่อยดี เอาลังเมฆมาออกมาแล้วเอาข้อสู สุดยอดลูก นั่นละ เอา
ระบบข้อเข่าเรียบร้อยหัวเปิดเรียบร้อยหลักกะบางเรียบร้อย